มี FC หมูหันหลายคนถามว่าอาหารไหนที่เฮ็ดให้งัวอ้วนเร็วแล้วก็กล้ามเนื้อดีแล้วก็เม็ดสีดีพี่น้องครับ ที่นี่นะครับกับผมได้ทดสอบในการให้ FC อาหารของบริษัทค่ากิ้วครับก็คือคนหูนักจากในน้ำก็คือตองเจ็ดก็คือบริษัท คากิ้วสยามจำกัดครับก็คือเป็นอาหารนิวทีน่าครับ นิวทีน่าตองเจ็ดกับคือนิวทีน่า777ครับจาก 14% เป็น 16%นะครับวันนี้อาหารนี่นะครับตอบโจทย์สำหรับงัวเนื้อนะครับก็คืองัวอายุตั้งแต่6เดือนขึ้นไปนะสำหรับโคขุนครับที่นี่มันก็จะมีสูตรสำหรับ งัวนมต่างหากงัวที่เป็นแม่พันธุ์ต่างหากนะครับแต่ว่าที่นี่จุดเด่นของอาหาร ตองเจ็ดก็คือว่ามันให้กล้ามเนื้อที่ดีนะครับแล้วก็เฮ็ดให้เม็ดสีเข้มข้นครับคือมันเข้มขึ้นนะครับผมก็เลย <coughs> ให้ FC หมูหันหลายคนนะครับลองไปใส่เบิงว่าเป็นจั่งใดฮานานพ่อยังเป็นพ่ออ้อเนาะนะครับอันนั้นสิเนาะเอิ้นพ่ออ้อนะอันนี้ไอพีโมกนะพอผมก็30กว่าแล้วครับอันนี้ก็เนี่ยบ่เกิน50หรอกเนาะ <laughs> 50ไปครับมันหน้าเลยจังซี่เดี๋ยวมันในก็เลยราคาเนาะพ่อ
ผมน่ะ แดงที่มันต้องแดงสดกับลูกมันก็เก่งอีกจังซี่ล่ะ
คืออันนี้คืออันบามันเลือดสูงสินะจังเสียมันในก็เลยราคาเนาะพ่อเนาะคู่นี้ก็เกือบ300,000 บาทก็ถือว่าถ้าแม่นผมก็ บ่ได้กล้าซื้อผมมันราคาสูงอยู่แต่ว่าถ้าผู้ใดเลี้ยงงัวอีหลีผมซื้อนะครับที่นี่แม่ลูกคู่นี้ได้พ่อเพียงพ่อซื้อมันมีจุดเด่นยังไงพ่อตัวนี้ จุด
ผู้นี้ไปเบิ่งที่แรกอะก็ว่าสิของเขาดอกลูกก็สีดีลูกก็ใหญ่เร็ว
เอ็นลูกสีดี ไงเร็วตัวนี้ลูกตัวใดพ่อมันเนี่ย
อันนั้นมันกันละ
อันดามันให้กัน อันดามันจักเดือนละพ่อลงว่าตัวนี้
เข้า3 เดือนนี่ละตัวนี้
จะเข้า3 เดือนโอ้ผลงานอันดามันออกมาแล้วมันคือสีเข้มเนี่ย
มันไป
น้องครับวันนี้ผมสิพาพี่น้องเบิ่ง ความลับนะครับในการเฮ็ดเม็ดสีนะครับตามาทางนี้ตา เอานะครับ ตาให้อาหารเนี่ยเลยครับนี่คือเม็ดสีเข้มขนาดนี้ครับตา
ก็ นี่
นี่ตองจิตอย่างเดียวนะพอเนาะ
ห้ำนี่ นี่ห้ำ
เนี่ยครับมีห้ามกับตองจิตพี่น้องครับนี่แหละคือการเก็บเม็ดสีครับผมบอกแล้วว่าฟาร์มยังไงทางวรบือเพิ่นใส่นะครับตอนนี้นะครับก็คือว่าตอบโจทย์ได้แล้วพอเนาะ ใส่แล้วสีเข้มมานะพอ
มันยังเหลี่ยมขึ้นงามขึ้น
เรียมขึ้นงามขึ้นนะพอเนาะเอาพอลองเฮ็ดพี่ถุงให้เพิ่นเบิ่งแน่นะบ่ได้ใส่สีใส่น้ำนะครับตัวนี้นะครับเนี่ยคือตองเจ็ดครับนิวทีน่าไฮบีตองเจ็ดครับสำหรับวัวอายุ6 เดือนขึ้นไปครับตัวนี้ กา1,500บ่เสือบ่เบิ่งพอเนี่ยนะพอใส่ยี่ห้อนี้เดี๋ยวตรงเลยเนาะ เม็ดสีนี่ครับเม็ดสีนี่เอาพอไว้เองแล้วครับบ่กวนแล้ว คือตอนนี้ ผมบอกเลยว่าการเฮ็ดสีเข้มๆมันบ่ยากนะครับก็คือใส่อันนี้แหละนะครับบ่อยากสิบอกเลยเพราะว่าถ้าบ่เฮ็ดสีปุ๊บมันก็เฮ็ดให้เขาเจ้าได้ฮู้นะครับนี่นะครับใส่ดีพี่น้องครับว่าได้เอาถุงนั้นนะถุงนี้ผมเคยแล้วนะครับ สวัสดีครับตาครับ เป็นไงครับว่าหันออกคลิปไปแล้วคนโทรหาอะไรวะพ่อ
พอสมควรอยู่นั่นล่ะ
พอสมควรอยู่แล้วเขาจะถามสูตรการเลี้ยงงัวพ่อ
เขาถาม
ถามวางไหนเฮงไหนงัวคือแดงจะแสบตาเลยพ่ออันบ่
ว่าเลี้ยงแบบไหนมันจึงผิวงามเนาะ เอาปุ๋ยเอาหัวอาหารสูตรไหนพะเนาะว่า
ครับพอวางไหนที่นี่
ก็ 77แล้วครับว่าซั่น
ตองเจ็ด นิวชนะตองเจ็ดนั่นบ่ครับ พ่อให้มันกินทีละหลายวันไหนล่ะพ่อ
โอ้ยทีละถ้วยเราซ้ำน้อยๆนั่นไปกินไปเรื่อยๆเรื่อยๆ
มือละเทือ กินมือละเทือกับพ่อเนาะ
เที่ยสอง
ผมถามมันพ่อโมงนะว่าให้กินทำไดให้ซ้ำตักน้ำแข็งครับว่าได้กินเปียง เอาให้เพิ่นเบิ่งได้พ่อให้เพิ่นเบิ่งเนี่ยเพราะว่ามันจังสิบ่ต้องเปลืองเงินว่าซื้อกินได้หลายขี้แล้วนะครับเพราะว่าอาหารคนกินหลายก็เปลืองเงินแล้วก็ขี้แล้วซื้อ คือตอนนี้เขาเน้นหญ้าเป็นหลักนะพ่อเนาะแล้วเน้นหญ้าเป็นหลักเน้นเฟี้ยงเป็นหลักให้กินทีละมื้อละซ้ำนี่เนาะพ่อ เขาเอิ้นว่าแนวตักน้ำแข็งนี่พ่ออันบ่ มื้อให้กินน้ำซอยน้ำแรงนี่พ่อ
เช้าก็ให้กินแน่ยามแลงกินแน่
ครับแต่ว่าส่วนใหญ่กินมื้อละคาบเนาะแล้วแต่ มื้อละคาบแล้วพ่อโมกแล้วว่าเอาพอเลยครับพ่อที่นี่นะครับอันนี้คือจุดเด่นของการแข่งกินอาหารตาตองเจ็ดพี่น้องก็คือมันเรื่องเม็ดสีนะครับ โทรศัพท์องหันต้องใส่น้ำปลาหน่อยมันจืดนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วนี่คือมันสีแดงเข้มเม็ดแดงเม็ดขาวเม็ดพี่น้องนะบอกเลย ตัวนี้นะครับเอาเบิ้งตัวแรกก่อนนะครับเรียกตัวงามอยู่นี่ขออนุญาตให้เบิ้งตัวงามๆเลยครับ เอา พ่อตัวนี้มันลูกตัวไหนพ่อตัวนี้ ลูก CY06 กี่เดือนแล้วครับ
ได้ 16 เดือน ในใบได้16 เดือนครับ17แล้วครับ
ในใบได้16 เดือนเกือบ17 เดือนเนาะครับเนาะ มีใบเพชรพร้อมเนาะแล้วนี่นะครับเป็นงัว F1 ครับตีแบรนด์มาจาก NF8 นะครับก็คือเลขที่43นะครับเบอร์1ครับ อันนี้คือเป็นงัว F1 ที่เราตีเบอร์ไว้นะครับ